สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูแกงเผ็ดปลากรายนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะวัตถุดิบที่เราจะใช้วันนี้นะคะอันดับแรกนะคะก็เป็นเนื้อปลากรายนะคะถัดมาก็จะเป็นมะเขือพวงพริกแกงเผ็ด น้ำเกลือนะคะสำหรับใช้ทำให้เนื้อปลากรายนุ่มนะคะ ถัดมาก็จะเป็นน้ำปลาน้ำตาลมะพร้าวกระชายซอยพริกชี้ฟ้าซอยใบมะกรูดฉีกน้ำกะทิแล้วก็ใบโหระพานะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของเนื้อปลากรายก่อนนะคะ เราจะทำให้เนื้อปลากรายนุ่มเด้งนะคะ วิธีการก็คือ ใส่น้ำเกลือลงไปนะคะ จากนั้นก็นวดนะคะ นวดไปเรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไปก็เติมน้ำเกลือไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเติมน้ำเกลือไปทีละนิดนะคะแล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ เราจะเติมน้ำสักประมาณ ห้าหก รอบนะคะ ค่ะตอนนี้เนื้อปลากรายของเราก็นุ่มเด้งแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ก็ปั้นได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพักไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะก็ตั้งหม้อตั้งกระทะนะคะจากนั้นใส่น้ำกะทิลงไปค่ะ ใส่ลงไปสักหน่อยก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ ต่อไปก็ คนให้พริกแกงละลายนะคะ ต่อไปนะคะก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ตามด้วยน้ำปลาค่ะ ค่ะพอน้ำกะทิเดือดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปสักหน่อยค่ะ ค่ะพอน้ำแกงเริ่มเดือดนะคะ เราก็จะใส่เนื้อปลากรายลงไปค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ใส่เนื้อปลากรายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่มะเขือพวงลงไปค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ แล้วก็ใบมะกรูดฉีกนะคะ ต่อไปนะคะก็ใส่กระชายซอยลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างก็สุกดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ใส่ใบโหระพาลงไปนะคะเป็นขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ปิดไฟได้เลยค่ะ นี่นะคะเมนูแกงเผ็ดปลากรายของเรานะคะน่าทานมากๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวลาไปกับเมนูแกงเผ็ดปลากรายนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ